จิงเหลินเมื่อก่อนฉันพึ่งพาเธอมากเกินไปโปลดฝากการต่อสู้ทั้งหมดในอนาคตไว้ที่ฉันฉันสัญญาล่วงหน้าร่างกายของฉันถูกพบแล้วต่อให้เธอตายตอนนั้นฉันจะเข้าไปในท้องของมังกรน,น้อยแล้วรอให้ร่างกายซ่อมแซมก่อนออกมาดีเด็กโง่จิตวิญ,ญญาณของฉันผูกติดอยู่กับเธอด้วยลีโซฟาน หากชีวิตของเธอตกอยู่ในอันตรายจริงๆฉันจะช่วยมันไม่ได้หรอไม่บอกเธอดีกว่าหากใช้สถานที่นี้เพื่อรวบรวมแหล่งกำเนิดไทสเวียนมันก็เหมาะสมอย่างยิ่งฉันหวังว่ามูหลงหยุนไห่จะอยู่ที่นี่หืมภาพลงต่ระดับนี้สามารถหยุดฉันได้ด้วยหรอ สัตว์น่ารำคาญ หือขอถามหน่อยคนธรรมดามาที่นี่ได้ยังไงนี่ไม่ใช่สถานที่ที่นายควรมาเมื่อกี้เธอช่วยฉันหรอแค่เคลื่อนไหวตามจิตใต้สำนึกเออนายเป็นผู้บ่มพเพาะหรอ กลิ่นอายบนตัวนายมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากมันทำฉันสับสนนิดหน่อยดูจากเสื้อผ้าเธอมาจากนิกายหลิงเจียนคกลนคนนี้จริงๆแล้วนี่สำหรับนายตอนนี้ฉันมีบางอย่างต้องทำหากนายอยากออกไปข้างนอกแค่ใช้ดาบเล่มนี้ เธอนี่ใส่ดีฉันสามารถช่วยเธอได้ครั้งหนึง่งวิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟนให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี3จุดจากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปแล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะจะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะจะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกันขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับตอนนี้ช่องเราจะเปิดรับสมัครสมาชิกแล้วหากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ